ลอยแล้วเร็ว
จ้า
ยางนับแม่มันเร็วลาสิพาไปเล่นไฮโล ตัวฉันคือยายวิกกี้เป็นโค้ชผู้ดีบ้านอยู่บึงกาฬลูกสาวชาวบ้านลอยทองบังเด้อพี่น้องมันนี่พิการ
สองคนบ่มีเวียกงานเหตุการณ์พนันโบกไฟไฮโล
อย่าเฝ้าโฉไปมองไฮโลน้ำกลอีแม่
อีแม่จะยาเฝ้าไปจะยายางไว้ให้คอยถามแน่
ถามยัง
มือนี่มิทุนหลายบอจะกดระบอเงินเดือนนั่นแหม่
เออ
พี่การคอยได้แปดร้อยคอยบอได้หน่อยคือเจ้าดอกแม่
โอ้ยอีหาปากจำมาแก่ก็แม่นละแม่กูบ่ได้เป็นรอยเดี๋ยวกูจะทำบักกอกมึงอย่ามาหยอกเด้ออีผีบ้าเงินเดือนกูได้เจ็ดร้อยแม่นกูได้หน่อยเป็นหยังล่ะวะ
บ่ได้เป็นหยังดอกจ้า
เออ
แนะนำสัตว์ดอกแม่จ้าให้เจ้าไปตัดขาเจ้าสิได้สองต่อ
ฮะ ไม่มึงเป็นบ้าสมมติจะจะจะบอกแม่ไปตัดขาจะอะไรแบบเนี้ย
เอาแม่กะเคิดเบิง
เออ
เงินเดือนผู้เฒ่าเจ็ดร้อย
เออ
ตัดขาแล้วเป็นคนพิการบวกไปอีกแปดร้อย
นี่
รวมกันเป็นพันห้าพูดหนาตืบพูดได้แม่
ไม่เข่าทาอยู่ต้นละลอยไปตัดขาออกนะ
กับผมคนผู้ใหญ่ๆชื่อพ่อใหญ่ไก่เซียนใหญ่ชำนาญ
ไม่
ประเภทเรื่องการพนันผมบอกเคยยันเรียนจนคนซาวันนี้คอยดูเถิดนาฮะเจ้ามือมันต้องนาลารับรองเลยว่าคอยไม่ลุกทุนรับรองเลยว่าคอยไม่ลุกทุน อ้าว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 ไปจังไหนมาจังไหนแม่ลูกคุณเนี่ย
เอา ว่ายก็มาเล่นไฮโลคือเก่านี่แล้ว
ดีเป็นจังไหนมือว่านนี่มูเจ้าหมานบอ
เออ ว้ายเมื่อวานนี่เล่นไฮโลข่อยหมานคักพ่อใหญ่เกยเอ้ยเออ
ที่
อันบ่หมานตะลอยนี่ล่ะลอยเสียเงิน
โอ้ยมันกับบ่เป็นตาหมานแล้วอีร้อย
ฮะ
แม่แล้วมึงเป็นผู้ลงแม่มึงเป็นผู้จับกินน่ะนะ
เอา
สวัสดีค่ะอาพวงเป็นเจ้ามือใหญ่อาชีพพ่อมักเล่นไพ่พ่อดิฉันเป็นเสียนในโลกเล่นจนมีทุนเอามาสั่งเนี่ยสั่งโตให้บ้านเขาเรียกให้เซอร์จะเมียให้เลอฉันนี่ยืนหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้เปิดโตไงคักนะมึงเนาะ
เออ
โอ้ยหมวกกันน็อกกับว่าถอดออกอ่ะ
ใส่หมวกกันนอกมาข่อยว่าเป็นผีบ้า
ไม่ได้เป็นบ้าใส่มากันน็อกจ้า
รถมอเตอร์ไซค์จอดไว้ใส่บ้านเนี่ย
ฉันเดินมา
เอา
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 <laughs>
มาเด้อมาเล่นไฮโลแล้วกันเอาใช่ล่ะอีชันผู้ชันไฮโลไปใช่ล่ะ
พุ่น
เอ้า เอา เอามันขึ้นไปยัง
ยายเอาข่อยลงนะยาย
ฮะ เอาลงจะได้กูไม่ได้เป็นผู้โกรธไหนฮะมึง
บอกว่าแล้วข่อยลงแน่ข่อยย่านข่อยตก
ไม่ต้องเอามันลงผุนเอามันขึ้นหอดหลังทรเลขผุนเลย
ว้าย เอาลงขวา
เอามันลงเอามันลง ตกลงนี่มันใช่ยากว่าได้เล่นนี่ก็ลงแห้งๆแม่
คือเฮาสิปีนขึ้นไปเรียนทั้งเทิงแม่
เออหามึงสูงอีหามึงล่มพันมากกูว่ามันอยู่ปลายตาลผุนนั่น
ลงไปแม่ไง
ลงมาลงมาแล้วเร็วมาเล่นไฮโลเสียเวลาเวลาเอาชาดมาปูเอาแปนไฮโลมากลางมา มาเร็ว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 
แม่
เจ้าหนาวจึงให้จังไหน
ข่อยยาน
แม่จ๋า
มาหนังลอย
อันเล่นไฮโลมือนี่อีแม่น่านักหนูเด้อ
ฮะ
แม่น่านักหนู
มาหนังกว่า
แม่น่านักหนู
นักอีหยัง
แม่ย่ายักหนู
โอ้ ยักกับว่ายักในอีหามึง
โอ้ ยเนาะอีลอย
จ๋า
มันก็เป็นแต่แม่มึงอยากโพดออกไปเนาะมึงก็ลงหมองมันมันมันกว่านี่เนี่ยคือจังกูคือจังแม่มึงเนี่ย
เอากระมากไผ่มากมันลงไผ่ลงมันละเนาะ
ปูออก
เจ้าของยักเข้าไปหมู่บ้านเนียนเขาได้เงินเจ้าของคือประจายเขา
เอาเลี้ยงมือบ้านพูดได้หรอมันเป็นเลี้ยงมือนี่กูบ่ใจซื่อๆนี่
อ้าวกองหอดคนพิการพุตี
กูบ่ได้ควงยังมาเลี้ยงมือบ้านเลี้ยงมือบ้านเลี้ยงมือนี่ก็
จ่ายมาขวดสิบอมีแนวเรียนว้า
กูบ่ใจกูบ่ใจบ่
เถียงกันหาพ่อมึงตีมาเล่นไฮโลนี่ไปนังเลี้ยงมันแล้วไปกับมันแล้วไปทั่ว
นี่คือมาซอยลูก
แทงเสียค่ะแทงเสีย
แท่งเสียจะได้ว่ามันสีกุ้งไก่อ่ะ เว่าไปทั่วแท้ อัชันเด้อ
อัน อันตั้งนาซีเด้อแม่
จ้า
อันนั่งมาก
ฟังเลยยาย
นาเล็กกับเขาตั้งโลดอัชันชัน
เอา
ป้า
ว่ามาดังใสดีแท้
เสียงให้เราจะมาเสียงมวนแท้ บางเช่นสิลงมาเนี่ย คอยสิโต๊ดห้าหก แล้วก็เต็งต่ำ
ว่าย
ล่องไฮโลแม่ได้ว่าเป็นตาเสียแท้
ลงแบบเสี้ยนยังวะ
ตี
เสี้ยนกับเสี้ยนหูขี่หูดากดอกไฮโลเขาตั้งนาซีเขากับโต๊ดซีสามผู้ตัวผู้ใดยักเป็นหมาเด้อนี่
ที่สามนี่กูยากเลย
นี่
เขาว่าเต่งได้ขี่รถต้นได้ยางที่สามมันบอกออกดอกนางแม่สิยักมาเต่งหาฮ่าฮ่าฮ่า
มาน้ำกันอย่ายักกัน มันสีเคียน
อ่ะ
เออ
นิ่งแล้วก็เปิด
อะเปิดพญาไก่เปิด
เปิดซีสามกินหัวแม่กูได้แม่
มาป่ะเนี่ย มันหมานเด้อ
ฟังฟัง
สี่
โอ้ยสามเนอะ
ห้า
หาแล้ว
เอา
หกเนี่ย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 
เอาถือเต็มขั้นเลย
ได้ล่ะ
เอามา
ได้ล่ะ
ปั่นกันเด้อ
แม่มึงเอ้ย
เอามา
เอา
บอกว่าจะหยัก
บันไหม
นั่นของเจ้า
จะหยัก
มันบอกออกอีหามึง
มันเคียน
เอาไหมเอาตาไหม
สั้นอีก
เอาชันชันฟังฟัง
ฟังเลยยาย
ฟัง ฟังฟังฟังแม่มึงโอ้ยตานี่บ่คักปานใดขอลิ้นซะ
มาเร็วๆมา
นี่มันสี
ก่อนเด้อ
เร็วๆ
เคียน
จะปากแห้ง
เฮ้
คอยว่าเสียงจังสิคอยว่าจังไดกับบ่พลาดคอยเต็งต่ำหมดเลยเนี่ย
ตำอยู่พญาไก
อือ
ตำข่อยกับมาข่อยจะเอาตำเอียวดอกตำเอีย
อุ้ย
อ้อม
ว
เฮ็ดจังไหนข่อยจังสีได้หลาย
เลยอ้อมเทิงเทิง อ้อมเทิงเทิงเลยอ้อมเลย
อัน เต็งต่ำหมดหน้าตักพร้อมบัตรคนพิการลงน้ำจังได้ตืม
อีหามึงหาเขากินมึงจะได้เป็นคนพิการว่าเอาไว้
บัตร
มุมขวาบางได้อีหยังก็ได้ก้อนมู
เอานิ่งแล้วไปนิ่งแล้วไป
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้วก็เปิด
อ่ะเปิดพญาไกจะจะเปิดไว้เดี๋ยวเลิกคอยใจสิไว้
เปิดออกให้กันเบิ้งไม่ไหว เปิดออก
แล้ว
สอง
สอง
สามเอี้ยว
โอ้โอ้กินเรียบ
เอา
เอา
เออ
กินเรียบจะได้ให้ล่อมันออกตามหนึ่งสองสามผุนนั่นเนี่ย
ข่อยบ่เลยมา
เอาผู้ใดว่าค่ะพูนใช้
พูดใส่
ผู้ใดล่ะแม่
พูนผู้ใดมาเล่นไฮโลน้ำเฮาตีนาง
ตำรวจ
อีลอยอีลอยมึงสิไปใส่อีลอยอีลอยกูเสียวมึงว้ายแม่มึงอะโจกหำกูบาดที่ท้องมึงสิไปไหนบาดที่ท้องไปแม่มึงใส่เหรอวะบาดที่ท้อง
หามร้อยออกแม่แล้วแล้ว
อย่ามาเอากระตามาเอากระตา
อันแม่ว่าได้เรียนแม่มาจังหัน
กระตามึงไป
แม่ไปจังหันมาบักละ
บาดที่ท้อง
เออมันน้ำกูบ้าบ่ละบัดเนี่ยเว้ยตายตายตายกูจะไปรีใส่เอาไม่แม่นยังไงเนี่ยปลอมตัวปลอมตัว
โอ้ยตายตายตายแม่มึงเอ้ยป๊าดบอกอ้วนๆแกเดี๋ยวมาเรียนไว้ตายมันเถอะบ่เห็นหอดส่วนวะนี่แม่มึงเด้อถ้ากูจับได้เมื่อใดเมื่อใดกูจะเพิ่มข้อหานะจะบอกฝากไว้ก่อนโอลาน
เฮ้ยจ้าไม่จะได้จับไม่ได้บอกพวกวันนะจ้า
โอ้ยจับบ่ได้เลยครับบอกอ้วนๆเรียนไว้ไว้ครับ
ตายกูตาย
แล้วผู้หมวดนะครับสองแม่ลูกน่ะจับได้บ่
จับไม่ได้เลยขาแล้วลอยแม่มันยังโดดกว่ามันกบ
เอ้าวัดแม่นหยังหนน่ะ
คือลือสีแท้
เอ้า
เอาลือสีตัวนี้ไหม
เขาไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนหาเพื่อนเห็นแล้วเร็วปู
เออไปไป
ไอ้หยังก็ปู
แล้วนั่นน่ะ
โอ้ยบ่เห็นที่สมมาเรียนนี่ไฮโล
บ่เห็น
โอ้ยคือบ่ทันได้ว่าจังไดอยู่
สูมันเรียนไฮโลแม่นบ่
ว้าย
วาย
เพิ่นคือหูจัก
เพิ่นคือหูจัก
อีอันหนึ่งอ้วนๆเป็นเจ้ามือแม่นบ่
บุย
คิว
คิว
อีกสองอีอีหนึ่งเท่าเท่าอีหนึ่งขาลอยแม่นบ่
โอ้
ว้าว
ปานตาเห็น
ปานตาเห็น
มันมีอีก
ฮะ
อ้วนๆแต่ว่าหน้าตามันดีมันเรียน พละละ
บักอ้วนอ้วน มันไปทางใดก็ปู
กูก็เห็นพ่อล่างๆจำท่าทางบ่ได้
เออ
เดี๋ยวสิหม้อเบิ่งให้นั่งทั้งในเบิ่งสะก่อน
อุ้ยอุ้ยเฮาดีแล้วดีแล้วมาพ่อฤาษีเพิ่นเมตตาที่เพิ่นเห็นเบิดเลยบาดเนี่ยเฮาสิเห็นเบิดเลยว่าขี่ขโมยซุ่มนี่มันไปทางไหนว่าสดซุ่มเล่นไฮโลนี่รับรองว่ามึงหนีบ่รอดก็แล้วกันละเอา
เออ ครับผม
ตาตาไปแล้วไปแล้ว
บักอ้วนๆนั่นติ
ไปเลยไปเลย
มันใส่เสื้อลายดอก สีขาวสีแดงๆแม่นบ่
โอ้ยแม่นแล้วปูบาดนี้อู้คือคิวแท้วะ
อันใส่กางเกงสีเทาๆแม่นบ่
ป้าคิวคัก ป้าคิวคักบาดนี้ปูเอ้ย
เออนั่นละสูไปน้ำจับเอาโลดบาเนี่ย
เห็นแล้วเหรอปู
เอาสูเห็นอยู่ใส่
มึงนั่งโคโมหมาอยู่เนี่ยฮะ
เอา
ผ่ามึงหลุดออกมึงบ่หูเมียติเหรอ
ว้าย
จับ แม่มึงจับเหลียจับมันจับจับจับเท้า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 แล้ว โอ๊ย แม่มึงไอ้มาจับกูให้จังน้ำมันทำไม
เอ้ย หามึงเอ้ยอะไร แม่มึงเอ้ยน้ำแม่มึงยังไรเนี่ยเหยียบน้ำ
โอ้ยตายตายตาย โอ้ย
แม่ง
หมวด เจ้าเล่นออกหนาเจ้าเห็นบ่ว่าบอกว่ามันไปทางไหนครับ บอกผมถามว่ามันไปทางไหนครับ โอ้ย
ไม่หยัง
ดึงออกกว่านี้
เอามาฆ่าอยู่ป่ากูเตะเหิงบัด โอ้ยเมีย
บอกก็บ่หูเรื่อง
จับมันได้เบิดบ่บาดเนี่ย
แจนแจ เจเลนแจเจเลนแจนแจเจเลน
อีกผู้หนึ่ง ต้องจำให้มันได้นะครับผม
แจนแจเจเลนแจเจเลนแจนแจเจเลน
นี่จะก้น
ว่าสิไหลลืมอายบ่บางไหลลืมง่าย ฟ้าบ่ง่ายคันดินซ้ายบ่เปลี่ยนบ่บางง่ายให้แก่ภัย
จอดจอดจอดลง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 
ลงจังไหนมุเจ้าน่ะตัวลงข่อยเป็นผู้สันแม่
ห่วย อีนี่เจ้ามือไฮโลคักคักเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะรีบไปไหนครับ
อันจะไปประชุม
เอ้าทำไมจะไปประชุม
อันเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
แมน
และกระเป๋าอะไร
อันกระเป๋าเอกสารฉันค่ะ
กระเป๋าเอกสาร
แมน
ถ้าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ขออนุญาตตรวจค้นนะครับไปได้เลยไปเอามา
อย่าตรวจอย่าคนฉันตรวจฉันเปล่าฉันถือว่าท่านเพิ่นเอาของฉันขึ้นมา
เอามาเลยเอามาเลย ดึงมา อย่าขัดขืนเจ้าพนักงานค้นดูมันมีอะไร นั่น ฝาไฮโล
ป้าแมนค่ะนี่ละก้องเข่าหน่วยมันหลุดเสียใส่บู
กล่องข้าวอะไรบัด ขนมาอีก นี่จานไฮโลเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละถวยไล่ข้ามจะไปมอบให้ผู้ว่า
ช่วยไล่คำ ห่วยมันจะจับได้ไหมนี่ อะ หลักฐานชัดเจน เนี่ยแปลนไฮโลชัดๆเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะนี่แหละเอกสารเสนอโครงการงบน้ำท่วม
มันจะไปเสนอยังไงเนี่ย
ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟัง
อธิบายมา
หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามนี่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
พื้นที่ลุ่มต่ำ
หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกนี่เป็นพื้นที่ราบสูง
พื้นที่ราบสูง
หมู่เยาว
อะไรคือหมูเอี่ยว
หมู่หนึ่งกับหมู่สี่นี่เป็นพื้นที่เสี่ยงค่ะ
อ๋อแล้วมันเสี่ยงยังไง
เพราะมันเป็นพื้นที่สีแดง
พื้นที่สีแดง
ถ้าหมู่หนึ่งถึงหมู่หกน้ำท่วมต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดไฮโล
หมู่สิบเอ็ดไฮโลมันมีอะไร
อันลงทุนหน่อยๆได้หลายๆค่ะกันเป็นทหารกระจับกินเบือ
แล้ววันนี้ได้ไหมวันนี้
บ่ได้บ่เสียกับยูทุนกันมามีอย่างแล้วฉันขอตัวแล้วกันฉันจะบ่ท่านเพิ่น
ปาดที่โทษ ห่วย จ้าเหลียจ้าเหลียจ้าเหลียจับมันเถอะแม่จับจับ
ไม่ใช่จ้อยทางขาคอยอยู่
ยึดของกลางมันมาเอาจักรยานมันมา จักรยานสอยดาวเอามาเลย ดึงมา ปาดที่โทษ ดึงให้แห้งดึงให้แห้ง แม่มึงบัด ดึงให้แห้งกระดาษเน็บไปยังออกแห้งเน็บไปยังเอา ยังไปโดดน้ำมันอยู่ จ้าเหลีย ดึง แม่มึงบัด จ้าเหลีย มันไปแล้ว เอาจักรยานน้ำมันน้ำมันเร็วๆน้ำมัน แม่มึงหอดใจแล้วเนาะบัด โอ้ย แม่มึงเอ้ยไปแล้วเร็วมันสิบ่ทันมัน จะมาพากูขี่เสืออยู่
ลอยลอยลอยเอ้ยเปลี่ยนชุดออกแล้วลูกนะมึงอย่าใช้ชุดเก่าแล้วตำรวจที่เจอได้นะลอยไปทางไหนไหนอีลอย ลอยลอยลอย ลอย ลอยลูก ลอยพูดอะ
แม่
เอา
แม่
เอามึงตีลอย
ปลอมตัวแม่ปลอมตัว
แม่ มึงไปได้ชุดมันได้ไหนล่ะมาเห็นคือแต่ลอย
<laughs> ได้มาแต่อเมริกา
ฟาดมึงบินไปอเมริกาพุนตีลูก
อเมริกาละชิน
โอ้ยหามโอ้
<laughs> คือว่าแม่
ย สั่นขนมากันอะลอย โอ้ยบัดนี้นะตำรวจจับเข้ามาได้แท้
<laughs> เก่งบอเขาเรียนจบนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะ
เอาห้องมากันอะลอย
กุลุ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 
เอา บัดห้องคือเป็นไก่ย่วงอีห่ามึง
มันห่วงจังไหนแม่
หอยนกกระจอกเทศเขาก็ห้องเทศเทศซะตัว
ไปเอาไป
มาเร็วๆย่างมาพี่จะให้ตำรวจเขา เห็นได้ไรแล้วกูจะพาไปรีอยู่ห้องบักม่วงผุดไรมา อีห่ามึง มาเร็วๆเอา มึงอย่าย่างเป็นไรตำรวจเขาที่จื้อได้
เอาบะยางลอยจะได้แม่ข่อยเป็นลอย
อีหาวกันหาเอาจังฉีดแล้วกันหาตำรวจมามึงอย่ายางเหรอ
ให้ข่อยกิ้งเอาตี
กันนั่งอยู่ซื่อๆนี่ไหน
แน่เพื่อสิบ่ว่านกกระจอกลอยตี
มา
เฮ้ย
มาพี่
แม่เอ้ย
โอ้ย ว่าจับยากจับซ่าแท้ผู้ไรเลย
ตำรวจมาอีหลีเลย นั่งแล้วเดี๋ยวนั่งขึ้นมาพี่เลย
จักรยานจะว่าขาดคอรอกะจับบ่ได้เจ้าใจมัน
ตำรวจมาติแม่
มีศูนย์
ซัวคัก
ไป
แต่ผู้มวล
กูเห็นจังไหนเนาะบาด
คันเป็นจับจังสี่จับบ่ได้นั่นได้ไงเลยเขาออกแท้ๆได้ครับ
อย่าสั่นนะเลย
ตายตาย
แม่ข่อยสั่น
โอ้ยตายกูตาย
เอ้า
เอา
แม่ข่อยยาน
ไปถามยายแล้วเบิ่งเนี่ยเปียงหาเราเห็น
ไปถามแล้วเร็วจะได้เบาะแส
ยายหวัดดีครับ หวัดดีครับยายเอามายืนฟ้อนหยังเนาะบัดนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้ามายืนให้หยังล่ะยาย
เอ้ยแม่มาเลี้ยงนก
นกอีหยัง
นกกระจอกเทศ
ผมไม่เชื่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นั่น
ผมเชื่อแล้ว เป็นจังซี่ดอกยายเจ้าหน้าที่ว่าสิถามเห็นซุ่มเล่นไฮโลแม่ลูกแล่นไก่ไปนี่บ่
ให้ จ้า โอ้ ยว่าเห็นดอกว่าเห็น
เอ้าผู้แม่มันสังเกตยังไงนะยาย
ค่ะ
ผู้แม่มันสีดาแอกๆนะยายเห็นบ่
บ่เด้บ่เห็น
ผู้ลูกผู้ลูกมันสีขาลอยๆตัวยายปรากฏเห็นบ่สังเกตได้ง่ายเลยขาลอยๆ
บ่เห็นดอกค่ะคุณตำรวจ
เอา ถามซื่อๆคือส่องสั้นแต่ละว่า
เฮ้ยว่าฉันจะไหนแม่ปวดขา
ไปเฮ็ดหยังมาจักสิปวดขา
ไปดำหน้าโลกา
ดำหน้าโลกาซื่อๆก็สิปวดขา
มาปวดจะไหนไปเตะไม่หาบกามันหล่มลงมาเลยเตะฉละวา
ซัวปะนี้กันนี่ติจ้า
อันว่าชัวดอกจ้าผู้เฒ่าบ่มีตาย่างไปใช้มาใช้หลุดเซ่อชาชา
เอาลูกหลานไปใส่เบิดละวะ
โอ้ย ลูกอันหลานบ่มีมีลูกผู้เดียวมันเป็นรอยสละวา
เฮ้ย
เฮ้
โอ้อันนั้นว่าแมนมันเป็นบ้า
มันเป็นบ้า
จ้า
ตานี่ตนแท้ละวะ
จ้า
ให้เว้าน้ำแน่ฉละอา
เออสิเบ้าหยังกะว่ามา
เจ้ามาตะบานใด
น้ำผลที่ห้ามอ้าฉลาแม่มันจะได้ ไล่ลุกขึ้นเวลาลุกขึ้น
ไม่หยังคือจีบคือหยันนกเจ้าของ
จ้า ว่าแม่หยังดอกค่ะคุณตำรวจหัวไปใส่
ไม่ไง
เอา
ไม่หยังวะ
อัน
เป็นจังสัน
อันนกกระจอกเทศพันถอดหัวค่ะถอดหัวก็ได้
เอ้า ท่านถอดหัว
โอ้
จะเอาเอา
ห่วยมันคือหอยตองแรงโอ้ยมันแมนบ่นอบาดนี่
ข้อพับข้อ
อันนกกระจอก
โอ้ยตาย
แผบเนาะ
เทศผีกระสือมเป็นทั้งชีดอกค่ะ
โอ้
โอ๊ย
เอ้า โอ้ยเนาะ
โอ๊ย คุณตำรวจ
มันก็ซุ่มไก่ปาดคอบ่แล้วแต่ยาย
โอ้ยอีหามึงเสียกลับขึ้น
ฮะ ห่วย
มาเปียคือไฟยางล้นยางเถอะ
คุณตำรวจ อย่ามาฉันว่าสิแต่ปล่อยฉันไปเถอะค่ะ
เออเอาเอาไปซะเอาไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานเจ้าหน้าที่ถามซื่อๆดอกบ่มีหยังดอกยายเออบ่มีหยังดอกยายคันบ่มี
ไปไปเลย หนีซะละ จ้า จ้าโอ้
เอา
ย
เอาเป็นหยังล่ะยาย
คุณตำรวจจะจับแม่
เอาจับซื่อๆถามซื่อๆแม่ยายถามซื่อๆแม่หยังล่ะยาย
อย่าจับแม่
เป็นหยังยาย
อย่าจับแม่
เอาไปหยังก็จะจับบ่ได้ โอ้แม่มึง
โอ้
แม่ แม่น้ำหยังล่ะยาย
ฉันแล้วบอกว่าอย่าจับมันก็เหี่ยวแตกฉันแล้ว
ธรรมดาละผู้หมวดผู้สาวสายยุ่มบ่ดีครับ
โอ้ย
เออ อันได้ได้เหี่ยวแล้วก็ขอเหี่ยวมันสุดฉันนะค่ะ
เอาไป
โอ้
แม่มึงจะได้ปั่นสินตาก ไปยายไปไปไป
เออ
ขอบคุณเด้อยายเด้อโอ้ย่านจะว่าเหี่ยวแตกแม่มึง
ห้าม
เอานกเจ้าไปเลี้ยงไปผุนมันสั่นมันหิวเงี้ยตัวหันแม่
อันให้ไปแล้วมันบอกค่ะ
เออไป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 
เออ
หิวเงี้ยอะไรจะว่าข้ออ่อน
ไปละโอ้ยหามึง
แล้วหูจักทำมาหากินดิ
โอ้ย
แม่นครับผู้หมวด ผู้เฒ่าบ้านนี้หูจักทำมาหากิน
เอา
ไปละ
ช่วยกันตัวครับ
โอ้ย
ผู้ลังคนเนี่ยเลี้ยงนกกระจอกเทศได้ขายหอดไข่
เอา
ไปละ
ส่งต่างประเทศว่าสันเถาะ
คอยยางมาอีหามึง
ดำหน้าเกี่ยวเข่ารับจ้างกับแม่น
เอา ไม่หยังบาด
รอดแล้วละลอยเข้ามายาง
หยุด
เอา
ถอยหลังขึ้นมากกันนะ
ถอยไปยังบัดนี่ เอา
แม่มึงบาด เอา
อีหามึงอย่ายางลอยหัวกัน
เอา
ไม่หยังมากองวอกงอกคือหนังคุ้ยเทะ
ไหว มาสี่โคโดคือทอสวมแต่ละยาย
เอ้ยนอกมันหิวเงียมันก็เป็นจังสี่ละ
โอ
เออ้
ยเนาะ
แต่งูมันก็ลอกคาบอันนี้นกก็ลอกคาบคือกัน
ตายตายตาย
ไปอีหลาสู่นะลูก จ้าว่าจะไหนคุณตำรวจ
ยาย
จ้า
เจ้าขึ้นเนียนแท้ยาย
เฮ้อ
ฮะ
ว่ามันสิจื้อได้แล้วบ่มันนี้
เจ้าขึ้นเนียนแท้ละยาย
โอ้ยอย่าจับแม่เถอะคุณตำรว
เป็นหยังคือสิจับบ่ได้ยาย
จ ปล่อยแม่ไปเลยค่ะ
เป็นหยังยายเป็นหยัง
อย่าจับแม่
มันสิเป็นอีหยังเดาเนี่ย
อย่าจับแม่
แม่มึงไอ้บาด ไม่หยังล่ะจ้า
โอ้ยอันขอโทษเด้อค่ะแม่ขี่แตก
โอ้ย
เว้ย บุ้ย หมวด
ย่านเนาะ
ขี่อีหลีครับหมวด
ขี่หยังคนหยังสิมาขี่ง่ายขี่ได้เจ้าจะเบ้าไปทั่วจ้า
เว้ยขี่อีหลี
มันบ่แม่นเจ้าจะเบ้าไปทั่ว
โอ้ยขันบ่เสียกับซิบมึง
ห่วยแม่มึงเอ้ยขี่อีหลี
จ้า
ยาย
จ้า
ขี่เจ้าจ้างจางได้ยาย ป้าที่โทกระตามิจะลูกไฮโลอ้อยต้อย
อันยายจับแม่แต่คุณตำรวจแม่เด่นตาหาบาทชี้บาทนึงถก
ป้า สลึงเดียวกันเอาจ้าแหล่จับโตเลย
เมียเจ้าแห้งเด่นดี
ห่วยกระตามันเหรออีนั่น อีไรลูกสาวเจ้าไปใส่
โอ้ยอีลอยมาอยู่หนไปทางพุ่น
มันจะไปใส่ไปว่าแท้
เห็ดคือคือในอีหามึง
แม่มึง
มันแลนขวมกระแพงไปพุ่นแล้ว
อีโนกระจอกเทศ
จ้า
โอ้มึงยางเบิ่งกันนะ
จ้า
โตโต ไปมึงไป
อี
พ่อมึงก็รู้ระบาด ถอยหลัง
จับ
โอ้ โต โตเดินนะ ถอย แม่มึง โอ้ มันบ่แม่นนกกระจอกเทศแล้วมันนกกระทาตัวเนี่ย ป้าจิโท อีเนียนจะมันพูดอะไรอยู่ในนกเขือ
บ่มีจ้า
ออกมาเบิ่งกันนะ
จ้า
นั่นโอ้ มึงจะลุกออกไป อ้าโธ่ ไปลังป้าโถมันยังมาหยอกตำรวจเสืออยู่จ้าแล้วกุญแจมือมาจับได้แล้ว
อีหามึงมาคือเป็ดน้อย
ครับผม
อย่าหนีอย่านั่นอย่าหนี
จ้าบ่หนีดอก
มาแล้วครับกุญแจครับ
เอามาอันเดียวจังไดผู้ไล่มีสองคน
ผมหาเบิร์ดโซโดนะครับมีอันเดียวนี่แหละครับ
เจ้าคือปึกแต่หาเบิ่งเทิงตู้คือบ่เอามาคือบ่เอามา
แล้วเจ้าเป็นอย่างคือโมโหจะเตรียมมาสัน
เอาเจ้าเป็นลูกน้องข่อยจะต้องเตรียมไม้ข่อย
เจ้าเราไม่ควรเตรียมพร้อมเจ้าต้องเตรียมมาเจ้าต้องเตรียมมามาโพดพ่อแท้เรียกว่ามีความ
เจ้าเฮ็ดว่าถือก็ต้องเตรียมไม้ข่อยเจ้าเฮ็ดว่าถือ เจ้าต้องเตรียมไม้ข่อย มันบ่ถือจะเฮ็ดมาเดียวเจ้าเฮ็ดว่าถือ
เช้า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  ที่เถียงกันหาพ่อทุหยัง
ไม่หยังบัด
ปึกแม่มัทดอกมัสดานตั้งย่ำไปตั้งด้านเอาเงินคนนั่นตีสูนั่น ไม่นางกว่า
มันมีอันเดียว
กุญแจมือไม่อันเดียว
มันมีอันเดียว
ผู้ใดไม่จะคน
สองคนเจ้ากับอีลอยเนี่ย
สองคนมันก็สิไปยากอีหยังสองคนเขาก็ใช้ผู้ละแขนตัวอามานี่กูจะเฮ็ดให้
เฮ็ดจังไดบัด
เฮ็ดว่าเป็นเจ้าแขนนึงนั่นมานี่จังสีน่ะก็ใช้จังเสียเนี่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 ยมันสิไปยากหยัง
โอใส่จังซี่
อีบางนึงก็เอาแขนนึงนั่นมานี่นี่นี่ นี่นี่ใส่จังสีมันก็เรียกทอดตัวมันจะเถียงกันหาพอทุหยัง
กุศลาเท่
กุญแจไขออกไปทางใดจ้า
อย่าไปโสกันคุณแกก็อยู่น้ำคุณนี่ละไปร้อยไปไหนหาม
เอ้าเฮ้ยมวน จับทำไม
จับมา จับมันแม่จ้า
แม่
สิไปซ้าย่
ซอยแน
เอานี่
จ้าละวะ
เออ
สิไปใส่
รอยยิ้มเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจทีมตลกสารบันเทิงศิลป์ครับบิกกี้ศรีนานวลหม่อนศรีลมลวงอพ่วงปากกายะแหล่โสแต่อายแม็กนำลูกอีสานหมอแคนไก่เทพแปนครับสั่งสรรค์เสียงหัวเราะให้กับพี่น้องแฟนๆได้ดูกันปีนี้